ทางองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขได้จัดงานโครงการประเพณีวันสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะปรบมือให้ท่านประธานด้วยค่ะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานได้ขึ้นแท่นบนเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานว่าเป็นหมู่เป็นแม่เจ้านะสว ค่ะมีบันไดนะคะนายมีบันไดค่ะ มีบันไดค่ะ
จะไป
ในลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขท่านวุฒิจักรอุปหาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ฮ้อนแดด
ผู้ทำเกษตรกรรมนำวิถี เราะนาทีแพบางกอกน้อย ท่านอิสราโพชัยนายอำเภอโพธิ์ตาก ในพิธีในวันนี้ หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารสมาชิกสภา แล้วก็ผู้นำชุมชนตลอดจน อีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันสูงอายุวันนี้นะครับ ผมวุฒิจักรอุปหาสนะครับนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข ในนามคณะกรรมการผู้จัดงาน ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด โครงการประเพณีวันสงกรานต์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอกราบเรียนวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพของตนเองทางด้านโภชนาการ การฟื้นฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ สอง เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้สูงอายุ มีทัศนคติที่ดี ต่อการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข สาม เพื่อสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้คนรุ่นหลัง มีทัศนคติที่ดีเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุและช่วยกันดูแลให้ ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข สี่ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามในวันสงกรานต์ของไทยให้คงอยู่ตลอดไป ห้า เพื่อเป็นการแสดงถึงคุณงามความดีแก่บุปการีผู้อาวุโสผู้ใหญ่ หรือผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่ชุมชนท้องถิ่น หก เพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกัน อย่างเข้าใจผู้สูงอายุและบุคคลในครอบครัวและชุมชน บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการประเพณีวันสงกรานต์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ห้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข คณะกรรมการ บริหาร ส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ด่านศรีสุข ผู้นำชุมชนผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผม ดาโพชัย นายอำเภอโพตากรู้สึกยินดีเป็นเกียรติและก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประเพณีวันสงกรานต์ ให้รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหาร ส่วนตำบลด่านศรีสุขในวันนี้นะครับ ในส่วน ในเรื่องของประเพณีสงกรานต์นะครับเป็น เรื่องวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่บ่งบอกถึงความเป็น ชาติเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยนะครับเพราะว่า เรามีกิจกรรมวันสงกรานต์มาช้านาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับของ นานาประเทศนะครับ แล้ว ที่สำคัญเนี่ยก็นับเป็น เหมือนกับถ้าเรานับก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทย ถ้าปีใหม่สากลก็หนึ่งมกราคมทั่วโลกก็จะรู้ว่า สิบสาม เมษายนก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์นะครับ ก็จะมีวันกิจกรรม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ของเดือนเมษาทุกปี และวันที่ สิบสาม ก็เป็นวันมหาสงกรานต์ ก็ จะมีในเรื่องของ การทำบุญตักบาตร มีการบังสกุล บรรพบุรุษสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสขึ้นปีใหม่ไทย และก็ที่สำคัญนะครับที่ทาง ท่านนายกพร้อมด้วยทีมบริหารจากวันนี้ก็คือเรื่องของการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ไม่มีทางที่นายอำเภอจะมาอาวุโสเท่ากับพ่อครูแม่ครูหรือผู้สูงอายุดังนั้นความอาวุโสเนี่ย มันจะคงอยู่นะครับดังนั้นตำแหน่งหน้าที่นี่อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเป็นเรื่องที่ดีงาม และเป็นความละเอียดละอ่อนของละเอียดละออของสังคมไทยที่เราให้ ให้ความสำคัญกับอายุนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสาดน้ำสนุกสนานรื่นเริง เพื่อให้ หนึ่งก็คือเรื่องของ การที่จะทำให้ คนที่ ที่ร้อนจากอากาศร้อนประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่ทำขึ้นมาเนี่ย เนื่องจากว่าในเรื่องเดือนเมษายนเนี่ย เดือนที่มีอากาศร้อน ดังนั้นเนี่ยถ้าร้อนกายเราอะไรครับ ร้อนกายก็เอากระแสแห่งน้ำเนี่ยมาลดอุณหภูมิร้อน ถ้าเราร้อนใจก็กระแสแห่งความรักความเมตตา ความปรารถนาดีที่มีต่อกันเนี่ย ทำให้ บรรยากาศเนี่ยอารมณ์ดีดังนั้นผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจและก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ กิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมที่ดีงามนะครับแล้วก็จัดงาน ได้จัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ ทำให้ ผู้สูงอายุมีความสุขในวันนี้นะครับก็ขอชื่นชมนะครับและก็ขอให้ ดำรงไว้ซึ่งการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามของชาติไทยให้คงอยู่คู่กับ ชาวโพตากและชาวด่านศรีสุขต่อไปขอให้การการดำเนินงานในวันนี้นะครับบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมกลัวผู้เฒ่าร้อนแล้ว <laughs> บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอร่วมกับทุกท่านนะครับเปิดโครงการ ประเพณีวันสงกรานต์รดน้ำ ดำหัวขอพรผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารด่าน องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอกฤษฎาโพชัยครับนายอำเภอโพธิ์ตากท่านจะยังอยู่กับเราบนเวทีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เรียนเชิญหน่วยงานก่อนค่ะ
ครับ
ผู้ใดบ่มีแฟนสิได้รางวัลใหญ่เด้อนี่อ่าท่านนายอำเภอจะมอบแฟนให้วันนี้นะคะเดี๋ยว มอบพัดลมนะคะเอามามาเลยค่ะมาเลยค่ะทีมงานบริหารนะคะขึ้นมาบนเวทีจะได้ถ่ายภาพเอาแม่คุณเอ่อ สักขีพยานนะคะท่านรองไม่ขึ้นบนเวทีเหรอคะท่านรอง มาค่ะมาค่ะ เอาบันทึกภาพก่อนนะคะนายเนาะเอาบันทึกภาพก่อน อ่า งูแถวบ้านนี้ ยกนิ้วยกโป้ค่ะยกโป้ค่ะเยี่ยมค่ะ mini heart ค่ะ เย่ค่ะเย่ ค่ะและเวลานาทีระทึกใจค่ะเป็นสักขีพยานอย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งไปค่ะรางวัลแรกเป็นอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
รางวัลแรกนะครับ เป็นการน้ำร้อน นะครับ กาน้ำร้อนครับผม
กาน้ำร้อนใคร
สามรางวัลนะครับ ให้ท่านนายอำเภอจับสามรางวัล
สามรางวัล
ครับผมรางวัลที่รางรางวัลแรกนะครับ
อ่า
รางวัลแรกเป็นกาน้ำร้อนนะครับ
เบ้าตะกร้าดี <laughs> อ่ามาค่ะมาค่ะนายคะ นายคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข แปดสิบหกผู้ใดหมายเลขแปดสิบหก
แปดสิบหกครับแปดสิบหกชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อนางสมบุญล่าโมหกค่ะ
หมู่หกครับหมู่หกครับเชิญครับคุณแม่
มาเลยค่ะ มาค่ะถอยเราถอยนิดนึง
ได้โชคดีได้การน้ำร้อน
อ่า
ครับผม
ไอ้ค่ะอำเภอ
ได้เลยครับแม่ควร
ค่ะสวดๆนะจ้า
ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับผู้โชคดีครับผม
รางวัลที่สองแฟนสีเขียว
พัดลมครับพัดลมตรงนี้
แฟนสีเขียวขอบคุณค่ะนี่เอาตัวดำก่อนแฟนสีเขียวเอาแฟนน้อยๆไปก่อนนะคะนายค่ะแฟนน้อยไปก่อน
ปอจับโชว์นะครับ พัดลมสีเขียวนะครับ
เอาไปยังต่อกันแถะบางหันแปดสิบหก
ครับผม
โอ้ยเป็นมาน้ำกันตะกันเลยแบบเนี่ย
หมู่ไหนฮะ
แปดสิบสี่กับแปดสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบเจ็ดครับ
นางขันผงอ้วนโอ้ย
หมู่ไหนครับหมู่ไหนหมู่สี่
นาย โอ้ยนายบอกโคเล่เนาะเพิ่นมาก่อนๆกับโคเล่บ่ได้เอา
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
เออแม่ขันอยู่ไหนแม่ขันอยู่ไหน
อยู่ไหมครับ
คนละหมู่ค่ะคนละหมู่
หมู่สี่นะครับ
อ่ะมอบก่อนค่ะนายคะมอบก่อนค่ะ
มาครับครับผม ใหญ่ครับ
อ่าพัดลมตัวใหญ่อยู่ใช่หรอ
พัดลมตัวใหญ่ครับผม
นี่นะคะแฟนสีขาวค่ะขอแสดงความยินดีกับหมายเลขสิบเอ็ด
หมู่ไหนครับหมู่ไหน หมู่ไหนครับ หมู่ไหนฮะ
หมู่หนึ่งค่ะหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ
คือโผดคือเหลือแต่ละเนื้อ
ทางนี้ครับคุณพ่อทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วมาเลยค่ะโอ้ยโบกมือบายบายเพิ่นบ่เห็นเด้
บนเวทีเลยไหมครับ
นายคะก่อนก่อนรับจะให้เพื่อนทำไก่ย่างเอาดูเอวนะคะดูเอว
ดูก่อนดูก่อนแสดงก่อน
อ่า อ่าแสดงก่อน
อ่ะยกโชว์ก่อนนะครับยกโชว์ก่อน
อ่าเตรียมตัว ไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาว
ไก่ย่างห้าดาว
มันอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยข้าวอะไรครับพ่อข้าวอะไร
มันอร่อยอร่อยสับปีกซ้ายสับปีกขวาหิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้าน
ปีกซ้ายสับปีก หมุนครับพ่อหมุนหมุนครับหมุน หมุนครับหมุนครับ
หิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้านเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึ้งตึ้งตึ้งวันนี้โสดค่ะเอามอบแฟนให้ค่ะนายคะจะแมนคักแมนแน่
หมุนครับหมุนครับ เออเด้อเออเด้ออึมอึม ดีกับคุณพ่อด้วยนะครับได้รับรางวัลพัดลมนะครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณพี่ที่ได้แฟนกลับบ้านโอเคค่ะสุดยอดคุณค่ะ
ท่านนายอำเภอกฤษฎาโพชัยครับ
ไม่เปิดฟอร์ลำวงก่อนเลยคะนาย